สมุทรสาคร 25 ปีที่รอคอย ลูกสาวตามหาพ่อบังเกิดเกล้าจนได้พบกัน เมื่อเวลา 9:30 น.ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นายวัฒนา แตงมณี นายกอบต.พันท้ายนรสิงห์ พร้อมด้วยนายนิรุต แก้วนิล รองนายกอบต.พันท้ายนรสิงห์ นางวันนา แตงมณี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลพันท้ายนรสิงห์ นายวุฒิชัย โคกระบิน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลพันท้ายนรสิงห์ และเจ้าหน้าที่ของอบต.ได้มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ พร้อมกับแสดงความยินดีต่อการเดินทางมาพบกันของสองพ่อลูกที่พลัดพรากจากกันมานานถึง 25 ปี โดยลูกสาวคือนางสาวชญานิษฐ์ กลิ่นจันทร์ อายุ 25 ปี เดินทางไกลมาจากอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เพื่อมาหานายประกอบ กลิ่นจันทร์ อายุ 52 ปี พ่อที่พักอาศัยอยู่กับย่า ในตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองสมุทรสาคร โดยบรรยากาศของการได้มาพบกันในวันนี้ก็เป็นไปอย่างอบอุ่น ซาบซึ้ง รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และน้ำตา แห่งความปลาบปลื้มยินดี ทั้งจากในส่วนของครอบครัวกลิ่นจันทร์ และผู้ที่มีส่วนร่วมตามหาพ่อให้กับลูกสาว ทั้งๆที่โอกาสนั้นเป็นไปได้เพียงน้อยนิด ซึ่งในส่วนของนางสาวชญานิษฐ์ กลิ่นจันทร์ ก็ได้เตรียมพวงมาลัยมาให้แก่บุพการีด้วย โดยเมื่อนายประกอบ กลิ่นจันทร์ เดินเข้ามาในห้องประชุมพร้อมกับคุณย่ากิม กลิ่นจันทร์ อายุ 92 ปี ลูกสาวที่นั่งรออยู่ก็ลุกขึ้นไปโผเข้ากอดรับทั้งสองคน แล้วก้มลงกราบมอบพวงมาลัยให้กับทั้งพ่อและย่า สร้างความซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่ทั้งหมดจะพูดคุยกันด้วยรอยยิ้มแห่งความรักและความผูกพันทางสายเลือดที่ได้เจอกัน มีการถามสารทุกข์สุขดิบกัน บางครั้งถึงกับตื้นตันใจพูดไม่ออก มีเพียงรอยยิ้มและสายตาแห่งความรักเท่านั้นที่ส่งผ่านถึงกันและกัน นายประกอบ กลิ่นจันทร์ บอกว่าดีใจมากที่ได้พบกับลูกสาว จนพูดอะไรไม่ออกแล้ว ก่อนหน้านี้ตนไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีบุตรสาวกับอดีตภรรยา เพราะตอนที่แยกกันนั้นไม่ทราบว่าอดีตภรรยาตั้งครรภ์อยู่แล้ว จนมาเมื่อราวๆ 2-3 วันที่แล้ว มีคนมาบอกว่ามีลูกสาวตามหาตน และก็เชื่อมั่นว่าเป็นลูกสาวของตนจริงๆ จึงได้นับวันรอที่จะเจอหน้ากัน พอมาเจอจริงๆก็ดีใจมาก นางสาวชญานิษฐ์ กลิ่นจันทร์ได้เล่าว่าที่ผ่านมานั้นตนไม่เคยถามแม่เรื่องพ่อ และแม่ก็ไม่เคยเล่าเรื่องพ่อให้ฟัง แต่ในใบเกิดของตนมีชื่อบิดาคือนายประกอบ กลิ่นจันทร์ ซึ่งตนไม่เคยนึกน้อยใจหรือโกรธอะไรผู้ใหญ่ เพราะเข้าใจว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายน่าจะมีเหตุผลส่วนตัวทำให้ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ กระทั่งเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว ช่วงที่ตนเล่นเฟซบุ๊ก จึงได้ลองตามหาพ่อจากทางเฟซบุ๊กดู แล้วก็พบว่ามีคนชื่อประกอบ กลิ่นจันทร์มากกว่า 10 คน จากนั้นก็ค่อยๆคัดกรองทีละคน จนพบว่ามีชื่อประกอบ กลิ่นจันทร์อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร ตามข้อมูลที่ตนเอง พอที่จะรู้มาบ้างว่าพ่อเป็นคนจังหวัดนี้ ก็เลยปรึกษากับญาติที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อลองตามหาพ่อ แล้วก็ได้ทางด้านของนายกอบต.พันท้ายนรสิงห์ ผู้ใหญ่บ้านและผู้สื่อข่าวในพื้นที่ช่วยตามหาจนกระทั่งได้มาพบกันในที่สุด ซึ่งตนเองนั้นรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่มีโอกาสได้พบทั้งพ่อและย่า ยิ่งพอจะถึงวันที่ได้พบกันยิ่ง ตื่นเต้นดีใจ ทั้งนี้ก็อยากจะบอกทั้งสองท่านว่าตนดีใจที่สุดที่ได้มีโอกาสกราบพ่อสักครั้งในชีวิต เพราะไม่คิดว่าการตามหาครั้งนี้จะประสบผลสำเร็จกับเวลา 25 ปีที่รอคอยนั้น วันนี้ตนเองมีความสุขมากๆ และหลังจากที่ได้พบกับพ่อและย่าแล้ว พ่อก็จะพาไปไหว้ศาลพันท้ายนรสิงห์ กับพาไปทานอาหารก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้าน เพราะตนเองก็จะต้องกลับไปทำงานที่จังหวัดตาก ส่วนพ่อก็ทำงานอยู่ในสมุทรสาครเหมือนเดิม และถ้าหากมีโอกาสเมื่อไหร่ ก็จะเดินทางมาเยี่ยมพ่อกับย่าอีกอย่างแน่นอน นางสาวชญานิษฐ์ กลิ่นจันทร์ยังบอกหลังไมค์ เผื่อฝากเป็นกำลังใจถึงคนที่กำลังตามหาครอบครัวแบบตน ด้วยว่าตนเองนั้นต้องพลัดพรากจาก พ่อมานานถึง 25 ปี วันนี้ความตั้งใจในการตามหาพ่อประสบความสำเร็จแล้วจึงอยากให้คนที่มีความมุ่งมั่น เช่นตนนั้นพยายามต่อไป เชื่อว่าหากเรามีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น และมีความพยายามสักวัน ต้องได้พบกับความสมหวังอย่างแน่นอน ทางด้านนายนิรุตแก้วนิลรองนายกอบต.พันท้ายนรสิงห์และนางวรรณาแตงมณีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตัวแทนของนายกวัฒนาแตงมณีและผู้ที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จในครั้งนี้ ก็กล่าวด้วยว่าลูกสาวที่ตามหาพ่อรายนี้ได้มีการประสานผ่านมายังคนรู้จักและนักข่าวในจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็ประสานต่อมาที่ท้องถิ่น ทุกฝ่ายเห็นความตั้งใจของลูกสาวที่อยากพบพ่อมานาน จึงได้ช่วยกันตามหาคนในทะเบียนราษฎร์ที่มีชื่อและนามสกุลดังกล่าว แล้วก็พบว่าเป็นประชากรหมู่ที่ 2 จึงได้ไปสอบถามพูดคุย จนทราบว่าทั้งสองเป็นพ่อลูกกันจริงๆ ก็เลยประสานให้ทั้งสองคนได้มาพบกันอย่างรวดเร็ว สร้างความสุขให้กับครอบครัวกลิ่นจันทร์ที่ได้พบเจอกัน ทั้งที่จริงนั้นน้องเคยท้อที่จะตามหาพ่อเพราะไม่เคยมีข้อมูลที่อยู่ของคุณพ่อเลย นอกจากชื่อและภาพถ่ายที่แอบคุณแม่ ของน้องถ่ายไว้ เพื่อจะได้รู้ว่าคุณพ่อนั้นหน้าตาเป็นเช่นไร ซึ่งในฐานะของตัวแทนผู้ที่มีส่วนร่วมนั้น ต้องขอชื่นชมน้องด้วยที่น้องไม่ยอมเลิกล้มความตั้งใจ และมีกำลังใจที่จะตามหาคุณพ่อให้เจอ จนวันนี้สิ่งที่น้องทำมาก็เป็นจริงสมดังความตั้งใจ News24 ชูชาติ แดพยนต์ กิติศักดิ์ นาคสมพงษ์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน